สวัสดีครับซานะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชม sanim nouw Channel นะครับ ก็วันนี้มารีวิวอีกเหมือนเดิมนะครับ เปิดกล่องของสะสมนะฮะวันนี้เป็นตอนของหมวกเหล็กนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะสั่งมาแล้วแต่ดูสภาพกล่องมันเยินมากนะฮะ ก็ถ้ามันพังคงต้องเคลมกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันทีละกล่อง วันนี้มีสองกล่องนะฮะสองกล่องราคาก็โดนใจเหมือนเดิมนะฮะ กระเป๋าแบนนะฮะ เริ่มกันเลยเริ่มจากกล่องนี้ นี่มายังไงครับ อันนี้ไม่ได้สั่งนะ สั่งเป็นหมวกเหล็ก แต่อะไรมาแทนเนี่ย นี่คืออะไร อ้าวงงครับ สั่งหมวกเหล็ก แต่นี่ม้ามาแทน อืม อ้าว งงสิงง อ่ะ เดี๋ยวดูกล่องนี้ก็แล้วกันว่าใช่หมวกเหล็กหรือเปล่า อ๋อ ชุดนี้เป็นหมวกเหล็กครับ หมวกเหล็กอยู่รังนี้นะฮะ อันนี้น่าจะส่งมาผิด เดี๋ยวติดต่อกับทางร้านก่อน นะฮะ มาดูหมวกเหล็กกันแล้วกันนะฮะ เพราะว่า เป็นสิ่งที่เราสั่งไป โอ้ยมังกร งานดีมาก นี่นะ มังกรนะฮะรายละเอียดดีนะ ใส่เลยก็แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว หาปีก นี่ เอออันนี้งานสวยงานสวยสีสวย เห็นไหม อันนี้เป็นของอีกใบคนละใบกันนะฮะแล้วก็มันมากับคู่นี้ นะฮะเป็นคนละใบอันนี้ก็งานสวยนี่เห็นไหม อ่าอันนี้ก็เสร็จหนึ่งใบนะฮะ ก็เดี๋ยวดูรีวิวใกล้ๆเห็นไหมฮะ มังกรรายละเอียดสวยนะขาวสวยนะฮะ หมวก detail ใช้ได้ หนัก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 ใช้ได้เนี่ย นะครับ ด้านล่างเห็นไหม อันนี้ถือว่าสวยงามนะชิ้นนี้ชอบถูกใจนะฮะ อ่าชิ้นนี้ มังกรสวยจริงๆอันนี้นะมังกรสวยต่อมาก็ใบนี้ อ่ะโอ้ยกว่าจะเสร็จเสร็จแล้วครับ อ่ะใบนี้ก็นี่เลยนะฮะ รายละเอียดสวยนะฮะขาวสวย แหม่สองใบนี้ถูกใจมากนะฮะนี่นะ หนักเหมือนกันหนักเหมือนกันแต่นี่ไม่มีลายเซ็นนะฮะแต่ก็สวยงามนะครับชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าหมวกสองใบถูกใจดีนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับส่วนอันนี้เดี๋ยว ต้องส่งคืนร้านนะครับน่าจะส่งมาผิดนะฮะก็เดี๋ยวส่งคืนเขาก่อนนะครับไม่แกะก็แล้วกันนะฮะเพราะไม่ใช่ของผมที่สั่งผมสั่งแค่หมวกสองใบนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าของมาถูกต้องครบถ้วนก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ช่องผมใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ sanim nouw Channel ด้วยนะครับ ก็จะสรรหาสิ่งดีๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ